ทำไมสุนัข K9 ถึงมีแต่ตัวผู้มากกว่าตัวเมีย วันนี้ทำเป็นเข้มจะพามาไขข้อสงสัยนี้กันค่ะ สุนัข K9 ที่สวมเสื้อกั๊กกับเจ้าหน้าที่ควบคุมสุนัขที่ผ่านการฝึกฝนกันมาอย่างเข้มข้น สามารถปฏิบัติหน้าที่ในการทำภารกิจหลายอย่าง เช่น การสืบหาหลักฐานหรือการไล่ล่าคนร้าย ซึ่งคุณสมบัติเฉพาะของน้องๆ K9 คือพวกเขาต้องฉลาด มีสมาธิและมุ่งมั่น ส่งผลให้เพศของสุนัขเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ด้วยเช่นกันค่ะ Global News มีรายงานว่าตำรวจแอนทาริโอมีสุนัขตำรวจ 27 ตัว แต่มีเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นสุนัขเพศเมีย ในขณะเดียวกันสุนัขเพศเมียมีเพียง 15% ของสุนัขทั้งหมดที่ใช้งานในอัลเบอร์ตาของแคนาดา ซึ่งทั้งในแคนาดาและสหรัฐอเมริกา สุนัขตำรวจส่วนใหญ่เป็นเพศผู้ จะมีส่วนน้อยนะคะที่เป็นเพศเมีย เนื่องจากสุนัขเพศเมียจะมีความเป็นแม่ ซึ่งมีสัญชาตญาณในการปกป้องเท่านั้นทำให้อาจทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ และถึงแม้ว่าบางตัวอาจจะทำงานได้ดี แต่สุนัขตัวเมียในส่วนใหญ่จะมีหน้าที่อยู่ในขั้นตอนของการเพาะพันธุ์สุนัขเท่านั้นทำให้ไม่ถูกนำไปฝึก และออกไปปฏิบัติหน้าที่เหมือนตัวผู้นั่นเองจ่าสิบเอกคริสบราวน์จาก Royal Canadian Mounted Police กล่าวว่าสุนัขตัวเมียมักต้องการอยู่ใกล้ๆกับผู้บังคับสุนัข และจะมีความลังเลเมื่อต้องพุ่งออกไปจับผู้ต้องสงสัยหรือค้นหาหลักฐานมากกว่าตัวผู้ และยังมีความก้าวร้าวน้อยกว่าตัวผู้ด้วยนั่นเอง บราวน์บอกกับ Global News ว่าสุนัขเพศผู้เนี่ยไม่มีปัญหาในการปล่อยมือจากผู้บังคับสุนัขเพื่อไปจับใครสักคนหรือออกไปค้นหาในพื้นที่เปิดโล่งขนาดใหญ่ โดยมันไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องกลับไปหาผู้จูง แต่ก็มีผู้ฝึกสุนัขหลายนายนะคะพยายามฝึกสุนัข K9 ตัวเมีย โดยมุ่งเน้นไปที่การกระตุ้นให้สุนัขเพศเมียเนี่ยออกไปจากตัวผู้ควบคุมสุนัขมากขึ้น ซึ่งก็ได้ผลเป็นอย่างดี ส่งผลให้ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการฝึกสุนัข K9 ตัวเมียเพิ่มมากขึ้น และเริ่มมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการฝึกให้เป็นแบบเดียวกันกับตัวผู้อีกด้วยจ่าบราวน์เนี่ยเขาก็ได้พูดอีกว่าเขาพบว่าสุนัขตัวเมียเป็นนักติดตามที่พิถีพิถันมาก พวกมันมักจะเป็นนักค้นหาที่ดี และยังมีอารมณ์ที่สมดุลกว่าตัวผู้มากอีกด้วย แม้ว่าสุนัขตัวผู้จะเป็นที่รู้จักในเรื่องบุคลิกที่แข็งแกร่ง แต่สุนัขเพศเมียกลับได้รับคำชื่นชมจากสายสัมพันธ์กับครูฝึกที่รวดเร็วกว่านั่นเอง ตัวอย่างเช่นตำรวจแชทซิกแห่ง Royal Canadian Mounted ได้ทำงานร่วมกับ K9 เพศเมียที่มีชื่อว่าไซเรน ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาไซเรนเป็นหนึ่งในสุนัขตำรวจที่มีไม่กี่ตัวในแคนาดา และเธอมีส่วนร่วมในภารกิจของตำรวจเกือบทุกด้านทำให้ไซเรนเป็นส่วนสำคัญของทีม และพวกเขาก็มีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันมากอีกด้วย ด้วยความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องของเทคนิคการฝึกฝนทำให้ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นสุนัขตำรวจเพศเมียเพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของสุนัขตำรวจไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับสุนัขทุกตัว แต่ไม่ว่าจะเป็นสุนัขตำรวจเพศผู้หรือเพศเมีย เยอรมันเชพเพิร์ดหรือว่าพิทบูลสุนัขตำรวจ K9 ก็พร้อมจะปกป้องประชาชนและปฏิบัติหน้าที่ของตนอยู่เสมอค่ะ
A hopeless romantic all my life, surrounded by couples all the.